พบกับ ridshare เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ generate icon นะครับ generate icon app ของ Android และ iOS ครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ แทนที่เรานะครับจะต้องมานั่งลดขนาดไฟล์นะครับ นี่สมมุตินะฮะนี่เป็นของ App Store ถ้าเราลดขนาดของไฟล์ไอคอนนะครับ จากไอคอน 16 20 10 29 32 อะไรเงี้ย สมมติว่าตอนแรกเรามีไอคอนขนาดใหญ่อยู่นะครับ แล้วเราต้องมานั่งลดอย่างนี้ฮะ มันเสียเวลานะครับ เรามีตัวช่วยให้ทุกท่านสะดวกและใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตอนแรกนะครับเข้า Google ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็ให้พิมพ์ว่า iOS App Icon Generator นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรานะฮะเลื่อนลงมาอันนี้ข้างล่างนะครับ ตรงที่เป็น App Icon Maker นะครับให้เรากดคลิกขวานะครับ หรือว่ากดคลิกซ้ายไปได้เลยนะ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ ค้นหารูปครับ ที่เราต้องการจะเอา ให้มัน generate ให้นะครับ ทั้ง Android และก็ iOS นะครับ แล้วก็เลือกรูปได้เลย หรือจริงๆเราจะลากมาวางเลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมจะเอา มา generate นะฮะ สมมติว่าผมเอารูปนี้แล้วกันนะฮะ รูปนี้ฮะ แล้วหลังจากนั้นก็กดที่ generator หรือ generate ฮะ นี่ฮะ มันก็จะเห็นเป็นรูปอย่างนี้ให้เลยนะครับ นี่ครับ มันมีทุกขนาดจนถึง ขนาดตั้งแต่ 16 จนถึง 124 เลยครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดยังไงฮะ ครับ นี่ฮะ มันมีทั้ง Android นะครับ Watch นะฮะ เราต้องการดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดแค่ iOS อย่างเดียวเราก็กดตรงนี้ฮะ ดาวน์โหลด iOS icon zip file ถ้าเราต้องการดาวน์โหลด Android อย่างเดียวก็กดดาวน์โหลด Android icon zip file ครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดแบบ Watch อย่างเดียวเราก็กดดาวน์โหลด Watch icon zip file ครับ แต่ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ ให้กดตรงนี้ฮะ download all icon zip file ครับ เมื่อเรา คลิกซ้ายฮะ แล้วสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาด้านล่างเนี่ยโอเค ตรงนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไฟล์นะครับ ไปใส่ในโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วเราก็จะมีไอคอนขนาดต่างๆ อยู่ในโปรเจกต์ครับผม หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆ จากทางเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ